ครับ LittleDogKorat นะครับพี่ๆกำลังมองหาเด็กๆขนฟูๆตัวเล็กๆกันอยู่หรือเปล่าครับกำลังมองหาเด็กๆสาย entertain กันอยู่หรือเปล่าครับนี่ผมมีน้องคนนี้มาเลยครับพี่เป็นปอมเมอเรเนียนสายพันธุ์แท้ครับลักษณะสีของน้องแบบนี้นะครับพี่แบบนี้เราเรียกว่าสีแฟนซีนะครับหรือบางคนเรียกว่าสีปาร์ตี้นั่นแหละครับตอนนี้น้องสามารถกินอาหารเม็ดกินข้าวได้แล้วนะครับพี่การดูแลเลี้ยงดูง่ายๆแล้วครับเป็นน้องผู้ชายนะครับรบกวนฝากติดตามช่องใหม่ของเราไว้ด้วยนะครับพี่เพราะช่องเก่าตอนนี้บินไปแล้วนะฮะหากมีใจยังไงก็ทักมานะครับพี่ๆผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา สนใจเดินทางมาดูน้องด้วยตัวเองก็สามารถมาได้นะครับพี่แต่ยังไงก็บอกกล่าวกันล่วงหน้านะครับพี่เพราะปกติแล้วผมไม่ค่อยอยู่บ้าน หรือพี่อยู่ที่ไหนก็บอกได้นะครับผมจัดให้ได้ทั่วประเทศเลยนะฮะพี่คนใดสนใจจะแบ่งปันน้องให้เราก็ทักมาบอกได้นะครับพี่แต่ผมขอละแวกใกล้เคียงจังหวัดนครราชสีมานะครับเพื่อความสะดวกในการเดินทาง เด็กๆ หน้าตาสวยมากเลยครับพี่ลักษณะโครงสร้างขนแน่นเปี้ยเลยนะครับหางเป็นพวงเลย รับรองเลยครับพี่ว่าได้ไปไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับเด็กๆน่ารักแบบนี้อ้วนๆย้ำจ้ำกันแบบนี้นะครับพี่ไม่ได้มีกันมาบ่อยนะครับคิดถึงหมาคิดถึงแมวคิดถึงเราครับพี่ครับ LittleDogKorat นะครับ